มาค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงฟังก์ชันที่ใช้ในชีวิตจริงฟังก์ชันที่สองนะคะ ก็คือฟังก์ชันกำลังสอง นะคะ เรื่องที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้ ฟังก์ชันกำลังสองค่ะ ฟังก์ชันกำลังสองคือยังไง หน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ฟังก์ชันกำลังสองมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ f(x) เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เห็นไหมคะว่ามี x กำลังสองเพิ่มขึ้นมาดีกรีสูงสุดคือสอง ดังนั้นเราจึงเรียกมันว่าฟังก์ชันกำลังสองนะคะ ทีนี้ ฟังก์ชันกำลังสองเนี่ยจะมี x เป็นตัวแปรแน่ๆ ค่า a b และ c คืออะไร คือค่าคงตัวนะคะจำนวนจริงใดๆเลยนะคะ เป็นตัวเลขนั่นเองนะคะ f(x) คืออะไรอะ f(x) ก็คือค่า y อย่างที่เรารู้จักอยู่แล้วนะคะ ซึ่งค่า y เนี่ยจะผันไปตามค่า x ถูกไหมคะ ถ้าเราแทนค่า x ลงไปคำนวณออกมาได้เท่าไหร่ก็จะส่งผลให้เกิดเป็น f(x) ก็คือค่า y ดังนั้นค่า y พอมันเป็นฟังก์ชันก็เลยเขียนเป็น f(x) โอเคนะคะ ทีนี้มีข้อตกลงกันนิดหน่อยก็คือว่าฟังก์ชันกำลังสองเนี่ย ค่า a ต้องไม่เป็นศูนย์เพราะอะไรคะ เพราะถ้าเกิดว่า a เป็นศูนย์ ศูนย์คูณกับ x กำลังสองกลายเป็นศูนย์ พอมันกลายเป็นศูนย์ปุ๊บ มันจะเป็นฟังก์ชันกำลังสองไหมก็ไม่ เพราะฟังก์ชันกำลังสองต้องมีดีกรีของค่า x สูงสุดอยู่ที่สอง นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีดีกรีสูงสุดจะกลายเป็นหนึ่งซึ่งเวลาวาดกราฟจะกลายเป็นเส้นตรง ซึ่งเราเรียกว่าอะไรคะ เรื่องก่อนหน้านี้ ฟังก์ชันเชิงเส้นนั่นเองนะคะ โอเคนะ ทีนี้ความเป็นฟังก์ชันกำลังสองเวลาเอามาวาดกราฟอะค่ะ มันจะมีจุดวกกลับของกราฟ มีจุดวกกลับของกราฟ ซึ่งถ้าตอนม สาม นะคะ ถ้าตอนม สาม เราจะรู้จักเขาในชื่อพาราโบลา พาราโบลานะคะ ในที่นี้เราจะพูดถึงพาราโบลาที่เป็นพาราโบลาหงายกับพาราโบลาคว่ำ ความพิเศษของมันนิดนึงก็คือเอ่อเขาจะมี จุดวกกลับ หมายความว่ามีจุดวกกลับ มีแกนสมมาตร แกนสมมาตรคืออะไร แกนสมมาตรคือเส้นแบ่งไอ้เจ้ากราฟเนี่ย เสร็จแล้วปุ๊บทำให้สองฝั่งมันสมมาตรกัน คือถ้าเราพับตามรอยแกนสมมาตรสองฝั่งเนี่ย พับเข้าไปสมมติเป็นกระดาษใช่ไหมคะ มันก็จะสนิทกันพอดี ทับกันสนิทพอดีตามรอยนะคะ ดังนั้นอันเนี้ย คือลักษณะของพาราโบลา เอาแล้วจุดวกกลับที่พูดถึงคือตรงไหนนะคะ อย่างฟังอย่างพาราโบลาตัวแรกเนี่ยจุดวกกลับเขาจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ หมายความว่ามันลงใช่ป่ะ มันเป็นฟังก์ชันลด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 ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดจุดหนึ่งที่ลงไปต่ำที่สุดแล้วอะ มันวกกลับขึ้นไป ค่อยๆเพิ่มขึ้นไป ซึ่งฝั่งที่มันค่อยๆเพิ่มกับค่อยๆลดเนี่ย มันจะสมมาตรกันผ่านแกนสมมาตรนั่นเองนะคะ ซึ่ง อันนี้ กรณีพาราโบลาคว่ำก็เหมือนกันนะคะ ตัวของฟังก์ชันเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พอถึงจุดที่มันเพิ่มขึ้นสูงที่สุดค่าของฟังก์ชันสูงที่สุดแล้ว มันจะลดลง โดยที่มีแกนสมมาตรสองข้างสมมาตรกันนะคะ อันนี้คือความเป็นพาราโบลา ดังนั้นจุดที่คุณครูกากบาทเนี่ยมันเรียกว่าจุดวกกลับนะคะ หรือจุดยอด ทีนี้อย่างที่บอกก็คือเราจะพูดถึงพาราโบลาคว่ำและพาราโบลาหงาย นั้นอันนี้เราจะเรียกว่าพาราโบลาหงาย อันนี้เรียกว่าพาราโบลาคว่ำ พาราโบลาหงายเนี่ยจะมีจุดวกกลับหรือจุดยอดตรงนี้ ซึ่งเราจะมีชื่อเฉพาะที่ใช้เรียกเราจะเรียกว่าจุดต่ำสุด จุดต่ำสุด พาราโบลาตัวนี้ที่เป็นพาราโบลาหงายนะคะ ถ้าเราแทนค่าของฟังก์ชันไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้เจ้ากราฟตัวเนี้ยมันก็จะกางกางออกไปเรื่อยๆ กางไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แต่มันจะลงไปแบบไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วอะค่ะ ไม่ต่ำไปกว่านี้แล้ว แต่ตอนมันขึ้นไปเนี่ยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ หาจุดสูงสุดไม่ได้ ดังนั้นพาราโบลาหงายจะไม่มีจุดสูงสุด แต่จะสามารถหาจุดต่ำสุดได้ก็คือตรงจุดยอดหรือจุดวกกลับของมันนั่นเองนะคะ ส่วนพาราโบลาคว่ำก็อารมณ์คล้ายๆกันก็คืออันเนี้ยจะไม่มีจุดต่ำสุดแต่จะมีจุดสูงสุด จุดสูงสุดนะคะ ขึ้นไปถึงจุดที่มีค่าสูงที่สุดค่าของฟังก์ชันสูงสุดแล้วมันก็จะลงมานะคะ แต่ลงไปเรื่อยๆหาจุดต่ำสุดไม่ได้ค่ะ ถ้าเราแทนค่า x ไปเรื่อยๆนะคะ ฟังก์ชันตัวเนี้ยมันก็จะมีค่าที่มันลดลงไปเรื่อยๆทั้งสองข้างแบบนี้ ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลยนะคะ ดังนั้นมันจะมีแค่จุดสูงสุด มันจะไม่มีจุดต่ำสุดนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เรามีวิธีการดูสมการพาราโบลา โดยที่เราไม่ต้องคำนวณ แต่เราสามารถบอกได้ว่าเขาจะคว่ำหรือเขาจะหงาย เขามีจุดยอดอยู่ตรงไหน โอเคนะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะคว่ำหรือมันจะหงายก่อน กรณีอย่างที่เราพูดกันไปเมื่อตอนต้นบอกว่าไงคะ สมการของฟังก์ชันพาราโบลาก็คือ f x เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวกสี่ การจะดูว่ามันคว่ำหรือมันหงายให้ดูที่ค่า a ค่ะ ถ้าเกิดว่า a เนี่ยข้างหน้า a ไม่มีเครื่องหมายลบ แสดงว่ามันเป็นบวก หน้า x กำลังสองอะสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองอะถ้ามีค่าเป็นบวก พาราโบลาถ้าเราเอาไปเขียนกราฟ มันจะได้รูปพาราโบลาที่เป็นพาราโบลาหงาย แต่ถ้าเกิดว่าหน้า x กำลังสองเป็นจำนวนหรือเป็นเครื่องหมายที่ติดลบที่ติดลบ สิ่งที่เราจะได้ก็คือมันจะไปเขียนกราฟแล้วมันเกิดเป็นพาราโบลาที่มีลักษณะเป็นพาราโบลาคว่ำมีจุดสูงสุดนะคะ นี่เขาเขียนอธิบายไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า a มากกว่าศูนย์กราฟจะเป็นเส้นโค้งที่มันหงายขึ้น ถ้า a น้อยกว่าศูนย์กราฟจะเป็นเส้นโค้งที่มันคว่ำลง หรือเราเรียกมันว่าพาราโบลาหงายกับพาราโบลาคว่ำนั่นเองนะคะ อันที่สองนอกจากการดูว่าเฮ้ยรูปพาราโบลาของเรามันจะคว่ำหรือมันจะหงาย เรายังสามารถดูจากตัวสมการอันเนี้ยได้อีก เรายังสามารถเอาสมการตัวเนี้ยไปดูได้อีกว่า เฮ้ย จุดยอดเธออยู่ตรงไหน จุดต่ำสุดเธออยู่ตรงไหน จุดสูงสุดเธออยู่ตรงไหน สามารถดูได้ ทั้งสอง มีสองแบบนะคะ ในการดูก็คือ ดูแบบดูด้วยตาแล้วตอบเลย กับดูแล้วต้องคำนวณก่อนถึงจะตอบได้นะคะ โอเคนะคะ ถ้าจำได้เนื้อหาตอนมสามเนี่ย เขาจะบอกว่าในการเขียนสมการพาราโบลาเนี่ย มันจะมีทั้งสมการรูปแบบมาตรฐาน รูปมาตรฐานกับรูปทั่วไป เอ่อ ที่เราพูดกันไปก่อนหน้าเนี่ย เราเรียกมันว่า รูปทั่วไปของมันนะคะ แล้วก็จะมีรูปมาตรฐานของฟังก์ชันพาราโบลา จริงๆแล้วมันคืออันเดียวกันนะคะ แค่เปลี่ยนวิธีในการเขียน เปลี่ยนรูปลักษณ์รูปร่าง เวลาเขียนเฉยๆนะคะ แต่ว่าพอเราเอาไปกระจายอะไรออกเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะมีเป็นลักษณะของสมการรูปแบบเดียวกันนะคะ ทีนี้ ถ้า ฟังก์ชันไหนหรือสมการไหนที่เป็นสมการกำลังสองแล้ว เขียนอยู่ในหน้าตาเนี่ย เราจะสามารถหาจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุด หรือที่เราเรียกมันว่าจุดวกกลับเนี่ยได้เลยทันทีโดยไม่ต้องคำนวณ ถ้ามันอยู่ในรูปนี้นะ ไม่ใช่รูปทั่วไปแบบที่เราพูดกันก่อนหน้านี้นะคะ แต่ก็ยังมองค่า x เอ่อ มองว่าคว่ำหรือหงายได้ในรูปแบบเดียวกันคือมอง a ถ้า a ตรงเนี้ย ตัวเลขตรงเนี้ย หรือสิ่งที่มันอยู่หน้าวงเล็บตรงเนี้ย เป็นลบมันก็จะคว่ำถูกป่ะ ถ้าตรงนี้เป็นบวกเช่น เป็นสองอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นพาราโบลาหงาย โอเคนะคะ ทีนี้ เวลาจะดูว่ามันจุดยอดมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม จุดยอดอยู่ตรงไหน ให้มองแล้วตอบเลยดูนะคะ จุดยอดหรือจุดวกกลับของพาราโบลาเขาบอกว่ามันอยู่ที่จุด เอช เค ย้อนกลับมาดูที่กราฟเราค่ะ ที่อ๋อขอโทษที ย้อนกลับมาดูที่สมการเรา เอช เค ถ้าเขียนเป็นคู่อันดับก็คือคู่อันดับ x y ถูกปะคะ แต่ในที่นี้เราจะเรียกมันว่าจุด เอช เค ที่เป็นจุดยอดนะคะ ตัวแรกคือค่า x ตัวหลังคือค่า y เป็นลงพิกัดในแกน x แกน y มันก็จะได้จุดออกมานะคะ ทีนี้มาจากไหน ตัวแรกมาจากค่า h ค่ะ เห็นไหม วิธีจำจำอย่างนี้ ถ้าข้างในวงเล็บนี้นะ ค่า h ที่ลบอยู่กับ x เนี่ย ถ้าเห็นว่ามันเป็นลบ เวลาหยิบไปใช้ ไม่ได้เอาเครื่องหมายลบไปนะ ดังนั้นหมายความว่า ถ้าเราเห็นเป็นลบ เวลาเอาไปเนี่ย เอาไปเป็นบวกค่ะ เป็น h เฉยๆ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นบวก h เวลาเอาไป ให้เป็นลบ โอเคไหม ในวงเล็บเห็นบวก ในวงเล็บเห็นอะไรให้ตอบตรงข้าม เห็นลบ h ให้ตอบบวก h เห็นบวก h ให้ตอบอะไร ลบ h โอเคไหมคะ ข้างในวงเล็บนะ แต่ถ้าข้างนอกวงเล็บเห็นยังไงให้ตอบอย่างนั้นค่ะ เห็นบวก k ตอบบวก k เห็นไหม อันนี้เป็นบวก เวลาเอามาก็ยังเป็นบวกเหมือนเดิม เห็นบวกตอบบวก เห็นลบตอบลบ กรณีนอกวงเล็บ ส่วนตัวที่บวกที่ลบอยู่กับ x เห็นยังไงตอบตรงข้าม โอเคไหมคะ โอเคนะ โอเค ทีนี้สมการรูปแบบที่สอง สมการรูปแบบที่สอง คือสมการที่อยู่ในรูปทั่วไปของมัน แล้วเราจะหาค่า x ค่า y ยังไง เราจะมองด้วยตาแล้วเราตอบเลยไม่ได้ เราต้องผ่านกระบวนการคิดและคำนวณก่อนนะคะ คือยังไง นี่ อันดับแรก ต้องรู้ก่อนว่าตรงไหนเรียกว่า a b และ c ตัวที่เรียกว่า a คือสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสอง คือตัวเลขที่มันคูณอยู่กับ x กำลังสอง ไม่ว่า x กำลังสองจะไปโผล่อยู่ตำแหน่งไหน อยู่ตรงกลางหรืออยู่ข้างหลังนะคะ แต่ว่า a จะตามไปด้วยเสมอ a คือสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสอง ส่วน b คือสัมประสิทธิ์ของ x คือตัวเลขที่มันคูณอยู่กับ x เฉยๆ ที่ไม่ได้ยกกำลังสอง แต่มัน x ตัวเดียวอยู่ x ยกกำลังหนึ่ง เขาไม่เขียนกันนะคะ ส่วน c คือเลขโดดๆเลยที่มันอยู่แบบไม่ได้ติดกับตัวแปรใดๆนะคะ ต้องอยู่ในภาพนี้ก่อน แน่นอนว่าถ้าสมมติว่าโจทย์เขาแกล้งถูกปะไม่ได้เขียนว่า y เท่ากับ แต่เขียนเป็น y ลบห้าเท่ากับอะไรเงี้ย เราต้องย้ายข้างสมการจนให้มันอยู่ในรูปของ y เท่ากับก่อน แล้วค่อยไปหา a b c ทีหลัง ทีนี้พอเราหา a b c ได้แล้ว ทำไงถึงจะรู้จุดยอด จุดต่ำสุดจุดสูงสุดอยู่ตรงไหน ให้เราเอาไปแทนค่าตามสูตรนี้ ดูทั้งวงเล็บอาจจะดูรู้สึกว่า โอ้ อะไรทำไมเยอะจัง ให้จำแค่นี้นะคะ ลบ b ส่วน สอง เอ คือค่า x เห็นไหม มีคอมมาแปลว่ามีสองค่าอยู่ในนี้ เป็นคู่อันดับกันนะคะ ลบ b ส่วน สอง เอ คือค่า x ค่ะ จำแค่นี้นะ เสร็จแล้วปุ๊บ อ้าว แล้วค่า y ที่อยู่ข้างหลัง ก็คือค่า y ขึ้นอยู่กับอะไรคะ ขึ้นอยู่กับค่า x ถ้าเราหา x ได้สอง เราก็แค่เอาสองไปแทนในตำแหน่งของค่า x แล้วเราก็จะได้ค่า y เห็นไหมว่าเขาเขียน f เนี่ย ลบ b ส่วน สอง เอ เหมือนตัวหน้าเลย ก็คือ fx นั่นเอง นั่นคือค่า y f x อืม มันคือค่า y นะคะ โอเค โอเคไหม ดังนั้น นี่ หา x ให้ได้ หา x ได้แล้ว เป็นค่า x ส่วนตัวคู่อันดับตัวหลังคือค่า y ให้เอาค่า x ที่หาได้ไปแทนในสมการ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดไปด้วยกันนะคะ มาจ้ะ อันดับแรกมาช่วยกันดูก่อน คว่ำหรือหงาย ทำไปทีละช่องจะได้ไม่งงนะคะ ทำคว่ำหรือหงายก่อน สำหรับครูครูจะขอเขียนเป็นตัวย่อแล้วกันนะคะ นะคะ นะคะ <laughs> เขียนเป็นตัวย่อนะคะ อย่างที่บอกก็คือ ถ้าหน้า x กำลังสองเป็นบวก มันจะหงายใช่ไหมคะ หน้า x กำลังสองเป็นลบ มันจะคว่ำ ดังนั้น เนี่ย x ลบหนึ่ง เรามองให้เป็น x ไปเลยนะคะ นี่มันคือ x กำลังสอง หน้า x กำลังสองติดลบ แปลว่าอะไรคะ คว่ำ ขอเขียนตัวย่อแล้วกันนะคะ โอเค ไปข้อสอง ข้อสองล่ะ หน้า x กำลังสอง เห็นไหม x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง แปลว่าเนี่ยมองเป็น x หน้า x กำลังสองติดลบแปลว่า คว่ำ ข้อสามคืออะไร คิดทันไหม หน้า x กำลังสองมีเครื่องหมายอะไรไหม ไม่มี แปลว่าอะไร บวก เดี๋ยวเน้นเป็นพาราโบลาหงาย ข้อสี่อะไรคะ หงาย ข้อห้า คว่ำ ข้อหก หงาย ข้อเจ็ด หงาย ทันไหมคะ หน้า x กำลังสองเป็นบวก เป็นพาราโบลาหงายนะคะ หน้า x กำลังสองไม่มีเครื่องหมายลบ ไม่มีตัวเลขที่ติดลบอยู่ข้างหน้า x กำลังสองนะคะ ข้อแปดอะไร คว่ำ ข้อเก้า หงาย ข้อสิบก็คว่ำจ้า มีใครงงไหมคะ อันนี้คือการดูว่า เฮ้ย พาราโบลาฉันจะออกมาเป็นเส้นโค้งหงายหรือเส้นโค้งคว่ำ ให้ดูเฉพาะจำนวนที่อยู่หน้า x กำลังสอง ถ้าหน้า x กำลังสองเป็นบวกจะหงาย หน้า x กำลังสองติดลบจะคว่ำ โอเคนะคะ ต่อไปมาช่วยกันดูจุดวกกลับหรือจุดยอดของมันนะคะ จุดวกกลับหรือจุดยอดของมันอยู่ตรงไหน อย่างที่บอกถ้ามันอยู่ในรูปของอะไรนะ y เดี๋ยวนะ ถ้ามันอยู่ในรูปของ y เท่ากับ a x ลบ h กำลังสองบวก k จุดยอดจะอยู่ที่จุดอะไรคะ h k ข้างในวงเล็บเห็นลบตอบบวก เห็นบวกตอบลบ เวลาเอา h ไปใช้ ส่วน k ข้างนอกวงเล็บเห็นยังไงตอบอย่างนั้น อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่ง อันนี้เป็นพาราโบลาคว่ำนะคะ เป็นพาราโบลาคว่ำ ดังนั้นมีจุดสูงสุดถูกไหมคะ คว่ำมีจุดสูงสุด หาจุดต่ำสุดไม่ได้เพราะมันลงไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้เป็นจุดสูงสุดคืออะไร ดู นี่ นี่ h คืออะไรคะ หนึ่ง เห็นไหม ลบหนึ่ง แสดงว่าจุดสูงสุดคือหนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นเท่าไหร่ y เป็นเท่าไหร่ มีอะไรบวกเพิ่มข้างหลังไหม ไม่มี แสดงว่ามันบวกศูนย์ค่ะ แสดงว่า y เป็นศูนย์ ทันไหม ต่อไปข้อสอง เหมือนเดิม ดูในวงเล็บค่ะ เห็นลบตอบบวก เห็นลบหนึ่งตอบหนึ่งเฉยๆ ข้างนอกเห็นยังไงตอบอย่างนั้น บวกหนึ่งก็คือบวกหนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามดูข้างในวงเล็บค่ะ เห็นเป็นบวกหนึ่งถูกป่ะเนี่ยเวลาตอบตอบอะไร ลบหนึ่งกับ ลบหนึ่ง โอเคนะ ต่อไปข้อสี่จะเป็นอะไร ลบสองบวกสาม แบบนี้ ข้อห้าค่ะ เอิ่มในวงเล็บเป็นลบสามนั้นเป็นสามกับลบสี่ข้างนอกวงเล็บเห็นยังไงตอบอย่างนั้น ต่อไปข้อหก ข้อหกดูดีๆนะคะ มีอะไรบวกลบกับ x กำลังสองไหม ไม่มี แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเราจะแปลงให้มันเหมือนสมการทั่วไปที่เราพูดกันก่อนหน้านี้มันคือ ห้า คูณกับ x ลบศูนย์ถูกป่ะกำลังสองใช่ไหม x ลบศูนย์ก็คือ x ก็ได้ x กำลังสองเหมือนเดิม แล้วบวกต่อด้วยตัวหลังอะไรคะศูนย์ แสดงว่าอะไรบวกลบอยู่กับ x คะ มันคือศูนย์ แล้วก็อะไร บวกเพิ่มข้างนอกก็คือศูนย์ในนั้น กรณี y เท่ากับ ห้า x กำลังสอง จุดยอดจะอยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ คือจุดที่แกน x กับแกน y ตัดกันนะคะ ข้อเจ็ดคล้ายๆกันกับข้อหกนะคะ มีอะไรบวกลบอยู่กับ x กำลังสองไหม ไม่มี นะคะ ไม่มี ดังนั้นแปลว่าคำว่าไม่มีก็คือเท่าไหร่ ศูนย์ค่ะ แล้วมีอะไรบวกเพิ่มจาก x กำลังสองไหม มันคือลบสี่ ดังนั้นก็จะได้ลบสี่ โอเคนะ ข้อแปดเหมือนกันกับข้อเจ็ด ก็จะได้อะไร ศูนย์กับบวกหนึ่ง โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้าเราจะเห็นว่าเป็นรูปแบบสมการที่เราไม่สามารถมองด้วยตาแล้วเราตอบเลยได้ ต้องผ่านกระบวนการคำนวณก่อน อย่างที่บอกก็คือต้องหาค่าอะไรก่อนคะ หาค่า x ก่อนนะคะ x เท่ากับเท่าไหร่ จำสูตรได้ไหม ลบ b ส่วน สอง เอ ใครจำไม่ได้ มองชีทด้านบนนะคะ มองชีทด้านบน ที่อยู่ในมือเราตอนนี้นะคะ ลบ b ส่วน สอง เอ อ้าว ถ้าใช้ลบ b ส่วน สอง เอ เราก็ต้องไปหาก่อนว่า a b c คือเท่าไหร่ แน่นอนใช้แค่ a กับ b c ไม่ต้องเป็นต้องหาก็ได้นะคะ มา จากโจทย์ข้อเก้า a เท่ากับเท่าไหร่คะ a คือสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสอง หน้า a กำลังสอง ไม่มีเลขอะไร แปลว่ามันคือเลขหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คือ b ใช่ไหมคะ b หน้า x คือสัมประสิทธิ์ของ x เฉยๆ b คืออะไรคะ ลบสี่ b เท่ากับลบสี่ มาค่ะ ได้ a กับ b แล้ว c ไม่จำเป็นต้องหาก็ได้ เพราะมันต้องไม่ต้องใช้นะคะ มาแทนค่าค่ะ ลบ b ถูกป่ะ ลบ b เราคืออะไร ลบสี่ ดังนั้นก็จะเป็นลบของลบสี่ ถูกไหม ห้ามเอาลบใช้ร่วมกันนะคะ ลบตัวนี้เป็นของสูตรนะคะ ส่วน b ก็มีลบเป็นของเขาอยู่แล้ว ดังนั้นก็จะกลายเป็นลบของลบสี่ ลบลบสี่กลายเป็นบวกสี่ทันไหม ส่วนด้วย สอง เอ นะคะ สองคูณ a a เราคือหนึ่งอ่ะเขียนให้เห็นชัดๆ ดังนั้นเราจะได้ สี่ ส่วนด้วย สอง ซึ่งหารกันแล้วเท่ากับ สอง นั่นเอง แปลว่าข้อเก้าเนี่ย จุดวกกลับหรือจุดยอดอันนี้เป็นพาราโบลาหงายดังนั้นมีจุดต่ำสุดอยู่ที่ x เป็นสอง อ้าว แล้ว y เป็นเท่าไหร่แล้วเราถึงจะลงจุดถูก ก็ให้เอาค่า x ที่ได้นะไปแทนใน y นะคะ เอา x ที่ได้ไปแทนใน y ไปแทนในสมการอ่ะขอโทษที เอา x ที่ได้ไปแทนในสมการ แล้วก็คำนวณหาค่า y ออกมา ดังนั้น เราก็จะได้ y เท่ากับโจทย์เราคืออะไรคะ x กำลังสองถูกป่ะ x เราคือเลขอะไร สอง ก็จะได้ สองกำลังสองลบสี่คูณ x จากโจทย์เลยนะคะ จากโจทย์เลยนะ จากโจทย์เลยนะ x คือเลขสองนะคะ ที่เหลือคงเดิมนะคะ ดังนั้นก็ได้สี่คูณ x ก็คือสี่คูณสองแล้วบวกแปด สองกำลังสองเป็นสี่ สี่คูณสองลบแปดบวกแปด ลบแปดบวกแปดเป็นศูนย์ดังนั้นได้ y เท่ากับสี่ ดังนั้นจุดต่ำสุดของพาราโบลาหงายอันนี้คือจุดที่ x เป็นสอง y เป็นสี่นั่นเอง ก็ไปตามหา x เป็นสอง y เป็นสี่ตรงไหนนะคะ ไปตามหา โอเคนะคะ ข้อสิบให้ไปฝึกทำเอง โอเคค่ะ อันนี้คือฟังก์ชันกำลังสองแบบรวบรัดตัดตอนนะคะ